อีมันเข้าปากไม่ได้ ได้โจมีสีอะไรบ้างบอกมาสิ ฟ้า กี่เหลี่ยม กี่เหลี่ยม อ่า สีเหลือง สีส้ม อีไม่เอาเข้าปากเข้าปากไม่ได้ เข้าปากไม่ได้ มีสีอะไรบ้าง ไม่เอา อ๋อ ใจกล้าจะทำแบบนี้ใช่ไหม ใจกล้าทำแบบนี้ใช่ไหม <laughs> เอ้ยจ้าเออ่ะอ่ะสีเหลืองมั่งสีเหลืองมั่งเจก้า yellow yellow เฮ้ยเจก้า red color สีแดง ก้ายิ้มหวานหน่อยเดี๋ยว ยิ้มหวานหน่อย อันนี้ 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 เอาสีแดงมั่งอ่ะสีแดง อ่ะสีเหลือง สีเหลืองมั่งสีเหลือง อันนี้สีชมพู สีแดง เออ เห็นนะ อีแมวเข้าปาก